สวัสดีครับ ผมเด็กชายประชารดลใยบัวเลขที่7ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงขวัญไทยเบื้องวิเชียรเลขที่ 16ม3 13ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนภัสคุณอักษรค่ะ อยู่ชั้นม.3 และ3เลขที่ 33 ค่ะ ปัจจุบันมีการใช้ฟิล์มปิดแผลหรือแผ่นแปะแผลกันอย่างแพร่หลาย เพื่อป้องกันสิ่งสกปรก ลดการเสียดสีของแผล และทำให้แผลหายเร็วขึ้นได้ค่ะ อย่างไรก็ตามพลาสเตอร์หรือฟิล์มสำเร็จรูปมีจำหน่ายมักทำมาจากวัสดุสังเคราะห์และส่วนผสมหลักประกอบวัสดุรอง คณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดทำฟิล์มจากว่านหางจระเข้และแป้งข้าวโพด โดยการทำการศึกษาประสิทธิภาพ ด้านการยึดติดกับแผล การสมานแผลและความระคายเคือง เพื่อดูความเป็นไปได้ในการนำไปใช้งานอย่างจริง อย่างปลอดภัย เป็นการต่อยอดจากงานวิจัยที่มีอยู่โดยเน้นการใช้งานจริง
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาวิธีการทำฟิล์มปิดแผลจากว่านหางจระเข้และแป้งข้าวโพด 2. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของฟิล์มปิดแผลจากว่านหางจระเข้และแป้งข้าวโพด 3. เพื่อทดสอบความระคายเคืองค่ะ
สมมติฐาน 1. ยึดติดกับผิวได้ดี 2. ลดอาการอักเสบตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้น ฟิล์มปิดแผลที่ทำจากว่านหางจระเข้และแป้งข้าวโพด ตัวแปรตาม การยึดติดกับแผล ประสิทธิภาพการสมานแผล ความระคายเคือง ตัวแปรควบคุม ลักษณะของแผล บริเวณที่ทดสอบ ระยะเวลาทดสอบ ความสะอาดก่อนติดฟิล์ม
ค่ะก็ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากฟิล์มปิดแผลจากว่านหางจระเข้และแป้งข้าวโพดนะคะ 1. เราจะได้รู้วิธีการผลิตของฟิล์มปิดแผลจากว่านหางจระเข้และแป้งข้าวโพดค่ะ 2. ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถนำฟิล์มปิดแผลไปต่อยอดสินค้าได้ค่ะ 3. ฟิล์มปิดแผลของเรานะคะทำมาจากวัตถุดิบธรรมชาติค่ะ ซึ่งสามารถย่อยสลายได้ 4. เราจะได้รู้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะ 5. คือเราจะได้เรียนรู้วิธีการทำฟิล์มปิดแผลขึ้นมานะคะ ทดลองวิทยาศาสตร์ต่างๆค่ะ
It's her. Nothing else makes me feel high. She's like such a light. This girl. Something about her changed my state of mind. I've been redesigned. So Open your eyes before you sand across the sky, and all of your dreams will pass you by. Wake up and be somebody. Dance without the world.
ขั้นตอนการทำนำว่านหางจระเข้ไปหั่นและแช่น้ำ 15 นาที และนำช้อนมาขูดเมือกและเนื้อใส่ในบีกเกอร์ขนาด 600 มิลลิลิตร และเราจะทำการนำแท่งแก้วมาตี เพื่อให้ได้เกิดเมือกมากที่สุด และต้องได้เมือกปริมาณ 100 มิลลิลิตร หลังจากได้เมือกพอประมาณ นำสลิงมาดูดเมือกออกจากบีกเกอร์แยกใส่บีกเกอร์เล็ก เพื่อจะได้แยกระหว่างเนื้อกับเมือกไม่ให้ปนกัน ขั้นตอนการทดลอง 1 เราจะใส่เมือกของว่านหางจระเข้ลงไปก่อน ปริมาณ 100 มิลลิลิตร นำแป้งข้าวโพดขนาด 35 กรัมที่อบไว้ในอุณหภูมิ 120 องศา เวลา 15 นาที และเมื่ออบเสร็จนำมาแรปด้วยที่แรปห่ออาหาร เพื่อป้องกันเชื้อโรค และนำแป้งข้าวโพดที่เตรียมไว้ 35 กรัม ผสมกับเมือกว่านหางจระเข้ แล้วเราจะทำการคนแป้งกับว่านหางจระเข้เข้ากัน และเราจะนำน้ำกลั่นที่เตรียมไว้ปริมาณ 60 มิลลิลิตร ผสมกับแป้งข้าวโพดและเมือกว่านหางจระเข้
She's got a way of keeping it cool. It separates the space between me and the blue. And I've tried to exist in other ways than this, but everything leads back to where she is.
และเราจะใส่กลีเซอรีนลงไปปริมาณ 13 มิลลิลิตร และคนแป้งข้าวโพด เมือกว่านหางจระเข้ น้ำกลั่นและกลีเซอรีนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน นำบีกเกอร์วางบนตะเกียงแอลกอฮอล์และจุดไฟ เมื่อกวนให้มีเนื้อหนืด แล้วนำลงจากตะเกียงแอลกอฮอล์ แล้วนำทีทรีออลหยดลง 4 หยดและคนให้เข้ากับส่วนผสมอื่น
นำส่วนผสมที่ได้จากการกวนเสร็จ แล้วเกลี่ยลงแผ่นซิลิโคนรองอบให้ทั่วแผ่นเท่าๆกัน นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 120 องศา เวลา 16 นาที จนฟิล์มเป็นแผ่น
Something about it changed my state of mind.
นำฟิล์มออกจากเตาอบแล้วนำมาหั่นขนาด 2x3 เซนติเมตร นำฟิล์มที่ตัดแล้วใส่ซองสเตอร์ไลซ์ และนำใส่ตู้เย็นเพื่อยืดอายุการเก็บฟิล์ม
Wake up and be somebody. Dance without the world. Take a chance on the girl.
ด้านการสมานแผล เนื่องจากว่านหางจระเข้นะคะ มีสารสำคัญคือโพลีแซคคาไรด์ซึ่งมีคุณสมบัติ ช่วยลดอาการอักเสบและช่วยเร่งการสมานแผลทำให้ฟิล์มปิดแผลของเราทำให้แผลสามารถสมานตัวได้เร็วขึ้น และรอยแดงแดงลดลงค่ะ
ด้านประสิทธิภาพของฟิล์มปิดแผลจากว่านหางจระเข้นะคะ เพราะว่ามีลักษณะที่เรียบค่ะ แล้วก็มีความชุ่มชื้นที่ดี แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ สามารถเกาะติดกับแผลได้ดีเลยค่ะ จากการทดลองนะคะ พบว่าการเติมแป้งข้าวโพดนะคะ ควรเติมให้เสร็จภายในทีเดียวเลยค่ะ เพราะเนื่องจากถ้าเติมแป้งข้าวโพดเพิ่มเติมนะคะ อาจจะทำให้พื้นผิวของฟิล์มเนี่ยไม่เรียบขรุขระค่ะ และการนำเข้าอบนะคะเราควรเอาออกมาดูเป็นระยะค่ะ เพื่อไม่ให้ฟิล์มแห้งจนเกินไป